ไปด้วย
มารับหน่อย นี่ไงเขาถอยหลังรับเราแล้วพี่กรณ์
เออ บ้านสวยมาก
แล้วก็คิดดูบรรยากาศลมเย็นๆอ่ะ
เออ
แล้วฝนตกอ่ะเฮ้ยฟินว่ะ
เออ
ฟินแทน
ใช่ รู้สึกว่าเรือของเขาเล็กลงนะ เมื่อก่อนนี้จะเป็นเรือลำใหญ่ๆโตๆนะ ตอนนี้เล็กลงไปเยอะเลย นี่น่าจะไปวัดไร่ขิงเหมือนเดิม ตอนนี้รอป้าขายพุทรานมสดนะ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้กินอีกหรือเปล่า ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย ถ้าป้าเขาไม่มาแล้วเราจะหาอะไรกินกันดีอ่ะ
กลับไปกินมาม่าที่บ้านก็ได้
โห อนาถามากชีวิตเรา เพิ่งจะ
ผ่าตัดมาม่าเพราะมาม่า
เพิ่งจะผ่าตัดเพราะมาม่ากับนม จะให้ไปกลับไปกินมาม่าอีกแล้ว
มาหาป้านี่แหละ
เคยซื้อ เคยซื้อใช่ไหม
ใช่
ใช่
นั่นน่ะสิ ก่อนเราจะขายพุทราละมุดที่มันหวานๆน่ะ
<laughs>
ที่
น่ะ
เออ
ป้าให้หนูชิมตรงนู้นอ่ะ
ใช่ใช่
ว่าจะมาซื้ออีก
มันไม่ใช่ฤดูมัน
ไม่ใช่หน้ามันเนาะ
นี่เดี๋ยวก่อนมันหมดนั่นน่ะเออมันหมดเดือนกุมภา
อ๋
นี่มัน
อ๋อ
อ
มีนาเมษาพฤษภา
อื
อ๋อ
เออจำไว้เลยตั้งแต่ตุลาถึงกุมภาน่ะมี
ม
ตุลาถึง
มาหาป้าป้าจะมีขาเอาออกไปของหวานของป้านี่ก็หวานเนี่ยไม่ต้องกลัวเลย
โอเค ใช่
ของป้าหวาน
อยากกินอะไรกรอบๆไง
เออ
แม่เสียดายไม่ใช่หน้ามัน
นี่ไงกรอบก็นี่ไงชมพู่เนี่ยหวาน
มีแล้ว
หนูซื้อไว้แล้วกับฝรั่งสีชมพูอ่ะ
<chuckles> ฝรั่ง
เออไส้แดง
<chuckles>
เออ
นาซื้อมาหาป้า
เอ้ยหนูมาจากไหนเนี่ย
หนองแขมค่ะ
อ๋อคนบ้านเรานี่เองจ้ะ
<chuckles>
เหมือนวันหน้าแล้วกัน
ขอบคุณค่ะป้า
จำแม่ตุลาของกุมภามา
ตุลาถึงกุมภานะป้าบอก
จ้า
อืม
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราอยากกินผิดฤดู <laughs>
ก็ป้าแหละ
เออ
ความผิดที่ป้าแหละทำให้หนูลองกิน
อันนี้คืออะไรนะครับ
นี่อันนี้พุทรานมสดหนูชิมก่อนแล้วกันพุทรานมสดเอาหวาน
พุทรานมสด
อ่ะหนูให้ชิมลูกเลยอ้าว
อ้าว
แบ่งกัน
กิน
โลละหก
<laughs>
เนื้อ
สิบหนูก็โลหกสิบเก็บมาใหม่ๆกรอบ
หนูกินเนื้อเขากินเม็ด
เออใช่ได้ได้
<laughs> เลยติดใจถ้างั้นนะ มันกรอบใช่ไหม
ใช่
กรอบละมุนใช่ไหม ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยนะ มันอร่อยเอง
ใช่แล้ว มันอร่อยจริงๆ
เออพุทรานมสด
อันนี้เละเลยนะ
อร่อยพันธุ์ไต้หวัน
เออไม่เคยเห็น
ใช่ไม่เคยมีหรอกเพราะว่าปลูกยากดูแลยาก หากินยาก
กินเลยอันไหนอ่ะ
ทานเลยใช่ไหม ทานเลยเนี่ย เนี่ยได้
เล็กจุดจิ๋วมาก
มันเล็กจิ๋วมากเลยอ่ะ
ใช่ปอกออกมาจะเป็นแบบนี้
เดี๋ยวนะนะใจเย็นนะ
ไม่เอาแบบนี้ไปทานสองสามวันก็ทานได้แล้วเนี่ย
อย่างนี้อยู่ได้กี่วัน
อ๋อ
อยู่ได้สามวันจ้ะถึงกินได้ใช่จ้ะ
ยังอยู่ได้สามวัน
มะละกอเรดเลดี้
เมเล็ดพันธุ์ไต้หวันหอมหวานเนื้อไม่เละ
เราไม่ได้ซื้อไปกินเองนะเราซื้อไปให้หมา
หมาหมาชอบกิน
ร้อนมันกินด้วยเหรอพี่ โอ
หมาชอบกินมะละกอ้
ยิ่งจะชอบเลยล่ะกินหอมตัวเนี้ย
แล้วถ้ามันถ้ามันติดใจทำไงวะ
เหรอ แล้วเอามาอีก
ก็ต้องเดินมา
เวรกรรมแล้ว
<laughs>
เราหายากด้วย
ก็ต้องมาซื้อที่นี่เลยเพราะว่าที่ห้างมันก็มีมีทุกทุกห้างนั่นแหละแต่ว่าจะเป็นโลร้อยยี่สิบไง
เออ เออ
จ้ะ
มันไม่มีเม็ดเหรอเนี่ยมันไม่มีเม็ดเหรอ
เลี้ยงเลี้ยงใช่ใช่บาง
อุ้ย
ถ้าส่วนมากจะเป็นมีเม็ดก็จะเป็นโป่งๆแบบเนี้ยแบบนี้จะมีจ้ะถ้าเป็นถ้าเป็นหนักๆตันๆอย่างนี้จะไม่มีเลย
อ๋อถ้าปก เหรอ
ใช่ค่ะ
ไอ้ยะ
บอกออกมาแน่นปึ๊ดเลย
เอออัศจรรย์มากเลย
ไม่ค่อยสวยเลยมันไม่ค่อยสวย ไหนเนี่ยกินได้แล้ว
เอาแบบกินได้เลยหนึ่งอันแล้วก็พร้อมพร้อมทานอีกวันสองวัน
อันนี้ไม่ได้เน่าใช่ปะ
ไม่เน่าไม่เน่าเฉือนให้ดูก็ได้
อืม
จ้ะ
เปลี่ยนดีกว่า
ไม่เคยเห็นไง
เออใช่
ปกติจะไปกินอะไรนะมะละกอฮอลแลนด์
เออ
จ้าฮอลแลนด์เม็ดเยอะเนื้อนิ่มด้วยเนื้อไม่แข็งแบบนี้
อืม อ
เอาอันนี้ลูกหืนึ่งแล้วก็
ม เรดเลดี้
อันนี้กี่วันถึงกินได้
สองวัน
สองวัน
แข็งแข็งสอง
มันมาจากมันมาจากที่ไหนนะครับ
อันนี้เหรอคะปลูกที่ลำพญา
เดี๋ยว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 
อืม
จะเอาออกไปไหน
ไม่ไม่
นั่นแหละกำลังสวย
อันนี้ไม่สวย
เอาตังค์พี่ก่อนก็ได้
เนี่ย
อันนี้กี่กี่วันกี่วัน
ใช่สองวันจ้ะ
สอง
สองสามวันชอบแข็ง
เออ
เอาไปโลนึงนะ
ไปโลหนึ่งใช่อ่ะ เกินแล้วน่ะ
เอาห้าห้าจ้ะเอาหกห้าพอหกหก
หกสิบช่วยไม่ได้เหรอ
อืมพอห้าบาทเพราะแกชั่งกิโลมาเนี่ย
เออ มีเหรียญเปล่าวะ นี่โหสวยเหมือนกันนะ สีสันมันแปลกๆดี
ใช้ซีสันเองเลย
พี่กรณ์เมื่อกี้มีเท่าไหร่อ่ะ
มีสองบาท
อ๋อนี่ไงห้าบาทอ่ะเธอ มามีแต่อ้วน
นี่ถ้าใครใครสนใจก็ลองมาร้านพี่นะอยู่ใน
อ้วนกินแพง
ดอนหวาย
พี่กรณ์ ดูดิเนี่ยต้นสละเห็นปะ รู้จักปะรู้จักเคยเห็นไหมเคยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยไม่รู้ว่าต้นสละหรือว่าต้นละกำอ่ะแต่ว่ามันเป็น เนี่ยใช่เลยอ่ะเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกอ่ะ
มันมีหนามด้วยนะ
เออมันมีหนามแล้วก็เอ้ย
เนี่ย
ต้นต้นมันมีหนามนี่หว่า
เออมันมีหนาม
เจ็บปะเจ็บปะ
เออ
อุ้ยแหลมอยู่นะโอ้ยเป็นต้นไม้อีกหนึ่งชนิดมั้งเนี่ยที่งูไม่กล้าเลื้อยไม่กล้าเกาะ
อันนี้คือครั้งแรกเลยนะที่เข้ามาใกล้ต้นสละแล้วเนี่ยอื
ใช่
มมันอยู่ใกล้ๆกับท่าน้ำเนาะ
ใช่ใช่ใกล้ๆกับท่าน้ำวัดดอนหวายตลาดน้ำดอนหวาย
โอ้ เนี่ย หันมาปุ๊บก็เจอตลาดน้ำ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยเจอท่าน้ำ
เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลนี้ว่ามันอยู่มันมันกี่ปีกี่เดือนมันถึงจะแบบโตเป็นลูกที่กินได้แล้วเดี๋ยวเรามากันอีกรอบหนึ่ง
<laughs> อันนี้ยังกินไม่ได้นะยังเล็ก
นี่ยังกินไม่ได้ยังเล็กอยู่ยังลูกเล็กๆอยู่เลยนี่ไง
แล้วไอเนี่ยคืออะไรอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเงี้ยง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 เนี่ย
ไหนอ่ะ อันนี้เหรอเกสรมันเปล่าอ่ะ
เนี่ย เนี่ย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 
น่าจะเป็นเกสรมันนะพี่กรณ์ที่เขาจะเอาไว้แบบมาตีตีมันอ่ะที่มันเป็นแบบเออตัวผู้ตัวเมียที่เขาเอามาตีอ่ะ
เหรอ เนี่ยหนาม
มันถึงจะเกิดลูก
หนามเพียบเลย
เออ
หนามเยอะมากเออ
โอ้โห โอ้แต่ว่าแปลกเนาะมันไม่ขึ้นตามลำต้นเนาะมันขึ้นตามกิ่งอย่างนี้เนาะ
เออ
อ๋อรู้แล้วไอเนี่ยที่พี่กรณ์ถามคืออะไรมันก็คือไอเนี่ยแหละ
คือ อ๋อมันจะออกมาเป็นพวง
ใช่แต่ว่าเขาต้องเอาเอาเกสรตัวผู้กับตัวเมียมาตีตีกันมั้ง เคยเห็นในสารคดีสักอย่างหนึ่งอะแต่ว่า
อืม
นี่แหละมันคือมันคือผลนั่นแหละในอนาคตหูเยอะนะเนี่ยพี่กรณ์ว่าไป
อืม
นี่ไงนี่ไงเห็นมะเห็นมะมันจะเป็นแบบนี้ไง
อืม ในตลาดน้ำดอนหวายเนี่ยชอบมาหาซื้ออะไรกินที่สุด
ขิงดอง
ขิงดอง มันอร่อยเหรอ
มันมันก็อร่อยนะ
ฮะ
อร่อย
อร่อยเหรอเอาไปกินกับอะไรอ่ะ
ขิงดองเฮียไส้กรอกอีสานเนี่ย
อ๋อ
บางทีเราซื้อไส้กรอกอีสานมาแล้วเขาให้ขิงน้อยอ่ะ
อ๋อมันก็ไม่ไม่ไม่อร่อย
คือ เออคือใช่มันต้องมีขิงดองถึงจะอร่อย
ต้องมีขิง
หรือไม่ก็เป็ด เป็ดย่างเงี้ยเราชอบกินกันใช่ป่ะเราชอบซื้อมากินอ่ะเราก็จะกินคู่กันอร่อยเฮ้ยแต่ว่าขิงที่นี่อร่อยจริงนะ
อ๋อ เหรอ
ใช่
รสชาติมันจะเป็นยังไงอ่ะ
มาจากหวานหวานซ่าซ่า
เออ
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 มาที่เนี่ยต้องลองไม่มาไม่ลองถือว่าก็มาแหละ
ผู้หญิงบ้าอะไรกินขิงดอง <laughs> ตอนนี้เรือก็เป็น size mini ขึ้นนะครับ ไปวัดไร่ขิงได้ ส่วนเรือลำใหญ่ๆก็จะเป็น
เรือนำเที่ยว
เรือนำเที่ยวต้องไปซื้อตั๋ว
แปดสิบบาท
ข้างใน แปดสิบบาทนะ
ใช่เมื่อกี้ได้ยินเขาประกาศอยู่ว่าเรือนำเที่ยวแปดสิบบาทผู้ใหญ่แปดสิบเด็กสี่สิบ
ข้างในตลาดเลยนะกลางๆเดินเดินไปเรื่อยๆก็เจอเขาจะประกาศอยู่ว่าเรือนำเที่ยวข้างในนั้นมันก็จะมีของกิน
ใช่ใช่ใช่ หรือว่าถ้าใครมาไม่ถูกก็ไม่รู้ว่าขึ้นตรงไหนก็เดินไปแล้วก็แหกปากดังเรือนำเที่ยวอยู่ตรงไหน อย่างเงี้ย
เออใช่
เดี๋ยวก็มีคนบอกเองอ่ะ
ใช่ เอาแบบดังๆเลยนะ
ใช่เรือนำเที่ยวอยู่ไหน
เออ อยู่ไหนวะกูอยากขึ้นแล้ว กูอยากขึ้นแล้ว
ไม่ได้ขึ้นหรอกเจอตีนก่อน
<laughs> ซื้อแล้วครับ <laughs> ซื้อมาสอง
ซื้อแล้วค่ะอยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ
<laughs> ครับ
อยู่นี่ค่ะ
เออ อ่านี่ เออเผื่อรวยเผื่อรวยเลขอะไรอ่ะหนึ่งหนึ่งเจ็ดอ่าหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ
อันนี้รางวัลที่หนึ่งนะเธอ
รางวัลที่หนึ่งว่ะ
ใช่
เออถูกแล้วเดี๋ยวจะไป อ่า
ขึ้นเงินดิ <laughs>
<laughs> พาพาคนดูไปขึ้นเงินว่าวิธีการขึ้นเงินมันรับยังไงนะเออแล้วเป็นรางวัลที่หนึ่งนะ
เขาเรียกว่าเป็นวิทยาทาน
<laughs>
คือรางวัลที่หนึ่งเป็นวิทยาทาน
อ่าสองตัวเราก็จะแนะนำด้วยว่าขึ้นยังไง
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้อง
<laughs> นี่ครับเลิกแล้วครับเลิกใต้ดินแล้ว <laughs> มามาอุดหนุนรัก
เลิกเป็นเจ้ามือแล้ว
เลิกไป นี่มีคนกินแบบเราด้วย เอ้ยสิบบาท มันกินได้เลยไหมครับ ได้วันอังคาร มาดอน
หอยหลอด
<laughs> มาดอนหวายที่ไรนะเราก็เนี่ยผมก็ชอบกิน ข้าวหมาก อร่อยดี มัน หวานหวานมันมันๆแล้วก็มีกลิ่นเหล้านิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นข้าวหมากนั่นเองเขาจะดองเหล้าเอาไว้นะแต่ตอนนี้ยังกินไม่ได้นะครับต้องกินได้วันอังคารเขาบอกมา ส่วน ไอคนเนี้ยมันชอบกินขิงดอง
เธอโชว์เป็นคนเดียวเหรอ ฉันก็โชว์เป็น
<laughs> เนี่ยมาดูสิ
ฉันไม่น้อยหน้าเธอหรอก
ดูนี่ ดู อ่านี่ ขิงดองไอ้หน้าแบบนี้มันชอบกินขิงดอง
ไอ้ได้อย่างนี้มันก็ชอบกินข้าวหมาก
ไอ้หน้าอย่างเงี้ย ชอบกินข้าวหมาก <laughs> เฮ้ย
กับนม
อ่ะมาทีไรก็กินแค่นี้แหละครับก็แล้วแต่ อ่าทุกๆคนจะสรรหาเลือกกินเอาเองนะชอบอะไรก็กินอย่างนั้นอ่ะ ไอเราสองคนเนี่ยก็ไม่สามารถจะ โปรโมท
ซื้อทั้งหมด
โปรโมท
ไม่ได้ทั้งหมดซื้อทั้งหมดได้
ซื้อทั้งหมดได้เออแล้วแต่คนแล้วแต่คนชอบใครจะสุดแล้วแต่เลย เราก็มาหากินอะไรอย่างเงี้ยวันวันหนึ่งอยู่แค่นี้แหละ
เออ
ดอนหวายมันก็
ก็วันหยุดอ่ะ
ดอนหวายมันก็ใกล้บ้านเราอะนะ
เออ
มาบ่อย
บ่อย
มาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆ
เคยรู้ประวัติดอนหวายป่ะ
ทำไมต้องอยากรู้
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนี่ไง
แน่
<laughs> นี่ไง
อ่ะเราไปอ่านกันเอง
เออ อ่านกันเราเองนะเนี่ยตลาดใกล้กรุงตลาดน้ำดอนหวายนครปฐมของดีของอร่อยราคาถูกแบบจัดเต็มเนี่ยมาอ่านกันเราเองนะเออ
อ่ะแคปค่ะแคป
เออ
ไปเถอะพี่กรณ์ไปเอามะละกอให้โมจิกินกัน
เออ
แล้วเดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูด้วยว่าหมาเรา ชอบกิน
เดี๋ยว
มะละกอ
เดี๋ยวจะให้ทุกคนเนี่ยได้ดูว่าหมาของเราเนี่ยมันชอบกินมะละกอแค่ไหน เพื่อหมาของคุณผู้ชมเนี่ยจะได้มากินมะละกอยังไงตัวนี้บ้าง
ใช่เฮ้ยจริงๆหมากินมะละกอได้แล้วก็มันเป็น
<laughs> เดี๋ยว
ที่มีประโยชน์ต่อมันด้วยนะ
รถเราเลยมาแล้ว อยู่นู่น <laughs> อยู่นู่นเดิน
โอเค
เดินเลยเดินเลย
ไปกลับบ้าน
นี่ครับ รถผมก็จะเป็นคลิกนะ เร็วแรงทะลุนรก
ล้อหลังแซงล้อหน้า
เออ
ใส่รวมกันมา
เอาดิ ไปเลย ไปละบ๊ายบายบ๊ายบาย